มีเจริญครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับเป็นทางด้านโกลเด้นบอยได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ อยู่ที่ซ้ายเป็นขวาครับในชุดสีขาวครับโกลเด้นบอย มีเจริญนี่มาในชุดสีแดงแมนยูครับ โอ้ทั้งผู้เล่นทั้งประตูเลยครับแมนยู พัดบอลเตะมุมครับ นี่ครับน่ายกย่องครับเอาชุดมาทั้งทีมเลยครับ เวลาถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งมามันจะสวยงามมากครับ ในมุมฝั่งฝั่งซ้าย แล้วใช้ความเร็วบอลไม่ออกครับโอ้โหเร็วจริงๆครับเอาแล้วกระตุกครับโอ้ดูเพื่อนเลยครับ โอ้จังหวะนี้เจ็บเองครับดูครับดูเพื่อนหน่อยครับ ทางด้านมีเจริญครับ โอ้จังหวะกระตุกครับ โอ้โหนี่ครับผิดจังหวะไปเองครับ โอ้ เจ็บเองนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับโอ้โหเราจังหวะจะสปรินต์ครับแล้วมีอาการกระตุกครับ เอาน้ำแข็งไหมครับ
อ่าระวังกันด้วยระวังกันด้วยฮะ กระตุกฮะยาวๆเลยฮะ กว่าจะหายฮะ
โอเคครับคุณสิงห์ให้สัญญาเลยครับ ไปมาที่เจ็ด ไหลมาที่กองหลังครับเค โยนมาโอ้โหลูกนี้มงออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของโกลเด้นบอยครับ เป็นแซมมาอยู่ที่บอลโยนมาเสาสองเจ้าจุลมงลูกนี้โอ้โห จังปัดไม่ได้แล้วแจ็คเอาตัวบังจะไหลให้เจ็ดลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโอ้โห ได้มงโล่งๆครับแต่ว่าติดเซฟผู้รักษาประตูครับ เอาครับยกทุ่มมาสลาวุธกินอะไรอ่ะ สลาวุธกินอะไรอ่ะ ผมไม่ได้พูดนะครับ ข้างๆเขาพูดครับพี่สราวุธ เอาครับ มาที่แมสซี่ปั่นลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของด้านมีเจริญ
ไม่ค่อยกินอะไรนะทุกวันนะ
แต่วันนี้
พูดไปเถอะ
วันนี้กินดีนะ
เออมันมีปาก
กินดีนะ โอ้โหล็อกหลบมาสวยครับมีเจริญให้มาทางขวา ลูกนี้ให้ได้เปรียบแต่ว่าฟาวย้อนหลังครับระวังด้วยครับจังหวะเข้าข้างหลังครับ เพื่อนนี่ปล่อยบอลไปแล้วครับไปผิดจังหวะครับ นี่ครับมาขอโทษขอโพยเพื่อนกันไปครับป่านนี้นี่เข้าผิดจังหวะครับ ฟรีคิกในแดนคู่ต่อสู้นี่ฟังเสียงนกหวีดเพียงอย่างเดียวนะครับ ย้ำกติกาสักอีกสักครั้งครับ ได้ฟาวในแดนคู่ต่อสู้นี่ฟังเสียงนกหวีดเพียงอย่างเดียวครับฟาวในแดนตัวเองนี่ต้อง ใช้เสียงนกหวีดก็ได้ครับเล่นเร็วก็ได้ครับ โอ้โห ยิงออกไปไกลเลยครับ ใส่เต็มแรงครับหมายเลขสิบสามของด้านมีเจริญ แล้ว เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเห็นกรรมการให้สัญญาณมือเปลี่ยนตัวครับ จะเจาะยังไงครับทางด้านโกลเด้นบอย ให้มาที่แบ็คขวาแจ็ค เข้ากลางที่แซมหมายเลขยี่สิบสามเข้าที่บอลครับโอ้โหแม่นยิงแล้วปานยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ยิงบอลฮุบน่ากลัวดีทีเดียวครับแต่ว่าบอลมันไม่เข้ากรอบ ไหลมาเคให้มา ทางซ้ายก็โดนดักไว้ได้ครับเป็นลูกทุ่มอยู่ครับของโกลเด้นบอย ยกมาแจ็ค บอลเลยข้ามตัวไปครับเป็นลูกทุ่มของด้านมีเจริญ ทุ่มมาสิบสาม สิบสามออกไปทางขวาที่ผ่า เจ้าพาโยนมาโอ้โหเก็บบอลลงสวยไปเองลูกนี้ยังไปได้ครับผู้ตัดสินให้ได้เปรียบ ปาดลงยิงลูกนี้ยังปัดปลายมือครับโอ้โห
วิเชษไก่ชนฉายาใหม่ อ๋อ โฆษณาได้ใครต้องการไก่ชนเพียบ
เอาครับปานให้เกาหลังมาที่หมายเลขสิบสามเอาระวังครับจังหวะนี้เอาแล้วเสียบอลหลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะยิงต้องบอกว่าเขาหลักไม่ดีครับ โอ้เฉียวเสาออกไปครับทางด้านหมายเลขสองของโกลเด้นบอยครับ โอกาสตีเสมอนี่มาแล้วครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับโอ้โห รอสัญญาณครับสักครู่ครับ โอเคครับ โหม่งดักไว้ได้บอลเป็นของโกลเด้นบอย มามีเจริญ และให้ได้เปรียบครับให้ได้เปรียบครับเล่นต่อไปครับ อ้าวแล้วส่งไม่ดีครับเป็นบอลโกลเด้นบอยจังทักกันไว้ได้ผ่านไม่ยอมให้บอลออกครับและดูความเร็วลูกนี้ไหลมา หมายเลขสี่ฟาวครับแจ็คไปฟาวครับโอ้โห ต้องบอกว่าเสียเหลี่ยมครับ ป่านอยู่ที่บอลเล่นเร็วทันทีครับให้มาที่พาพาให้มาที่ไมซี่ป่าน ป่าน เข่ากลางมาจังหวะนี้ บอล ยังไงครับเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าปากประตูครับ โอ้โกลเด้นบอยมีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเป็นเอาเจ้าเบิร์ดลงมาแทนเจ้าบอยครับ โยนมามงมาให้แซมสวย แซม ล็อกหลบเข้ากลางมาจังหวะนี้ ใส่ด้วยซ้ายบอลเอาจังหวะสองปล่อยบอลโอ้โห ยิงติดเซฟครับ ฟาวครับโอ้โหไปปล่อยบอลครับหมายเลขสิบสามเกือบไปครับดิวผู้รักษาประตูนี่ยังเซฟไว้ได้ครับโอ้แล้วไปเสียฟาวครับโกลเด้นบอยฟรีคิกของด้านมีเจริญครับอุปมาทไม่ได้ครับคู่นี้ครับ ใครพลาดนี่โดนลงโทษทันทีครับ แจ็คสวนมาให้มาที่หมายเลขสองเก็บบอลลงให้มาที่แซม แซมให้มาที่โกลเด้นเจ็ดเจ็ดล็อกง่ายๆมาตรงกลางจ่ายมาฝั่งซ้ายแล้ว ยิงติดบล็อกตามกันอยู่ บอลจังหวะสุดท้ายเป็นของทางด้านมีเจริญ ผ้า ให้มาหมายเลขสี่กลับไปตั้งกันที่หมายเลขสาม โยกยาวๆมาก็ไม่ดีครับแต่บอลยังได้อยู่ที่หมายเลขสี่ครับออกมาที่ปาน ปาน ปานล็อกไปพื้นที่แคบแล้วปาดเข้ากลางมาโดนสกัดไว้ได้ โอ้โหมีเจริญนี่ ยังของเกมบุกอยู่ครับ ยิงไกลพาลูกนี้โอ้โห เจ้าเบิร์ดครับยังเซฟไว้ได้แล้วเป็นลูกเตะมุมของด้านมีเจริญ อู้ ยิงได้เต็มข้อดีเดียวครับทางด้าน ผ่าทุ่มไกลมาหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดเจอกับเจ็ด ยังได้บอลอยู่ครับมีเจริญ แล้ว จ่ายมาฝั่งซ้ายครับมีเจริญ ให้มาเอ้าหลุดหรือเปล่าโดนสกัดทิ้งครับเป็นลูกทุ่ม คู่นี้ครับวันนี้มีเจริญนี้มาดีจริงๆครับ
ครับผมสุดยอดทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับคุณสราวุธครับยันสว่าง
รักษายันรักให้นานๆ
อะไรสายันอะไร อะไร รักสายันยักให้นานๆเพิ่งเจอคำศัพท์ใหม่ว่าก็วันนี้
อ่าเจ้าเจดได้บอลจังหวะนี้แล้วไปได้สวยเลยนะโกลเด้นบอยฮะแทงริมเส้นอุ้มไม่ผ่านนะ
เกมนี้ผ่านมาประมาณเก้านาทีครับในครึ่งแรกครับ มีเจริญยังนำอยู่ครับ หนึ่งศูนย์ เอาแล้วเล่นหน้าปากประตูโอ้โห
โอ้แก้ไขไว้ดีนะครับ แล้วลันมารอบอลจังหวะนี้คลุกคลิกเอาฮะมีเจริญ ปานใจบอลนี่สายเร็วไงเจ้าป่านนะเอาบอลลันมาที่โกลเด้นบอยว่างจังหวะนี้เบอร์สองยิงบล็อกยิงยัดติดบล็อกครับอยู่ที่เจ้าป่านนะเจ้าเจนเนี่ยเข้าที่บอล กาขามาจาก สมัยสโคโลกฮะ มาถึงนี่ครับ
สมัยเลย
เออนั่นแหละเมา คนเราไม่ได้นอนสองวันจะตายไหมกูเนี่ยอะไรจะตาย
เตะมุมครับของด้านโกลเด้นบอยครับอยู่ทางฝั่งขวาแซมโยนยาวๆมงสกัดไว้ได้มีเจริญเป็นลูกทุ่มของโกลเด้นบอยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เปลี่ยนตัวครับเอาคนทุ่มนั่นแหละครับออกครับเอาปกป้องลงมาแทน ทูมาป้อง ป้องจะไปลูกนี้บอลไม่ออกครับโอ้โหยังสกัดทิ้งครับแจ็ค ขอบคุณครับ นี่ครับโดนใบเหลืองเลยครับ
ไปหนึ่งใบเหลืองครับ
อาจารย์เจตครับ
ไอเจนั่นเองครับ
เจษฎาชูเดชโดนใบเหลืองไปครับ
ผลดีดีทุกอย่างครับ เอาเพลงกระดับอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ป่าน ป่านหูย ยิงลูกนี้ไม่โค้งตามใจคิดครับบอลออกหลังไปเลย เอาครับ dead air สักหนึ่งนาทีครับ มาเลยครับเพลงผม
โอ้โหดูมันยกจังหวะนี้ผู้สับปล่อยทิ้งไปเลยนะโอ้เก้านาทีฮะทีมต่อไปมาแล้วเตรียมตัวเลยฮะ
จะมา
สายย่อกับสายแข็งฮะรอได้เลยฮะ
หมด หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
พอแล้ว
คู่สุดท้ายแล้ว เอาครับ
โอ้ยไม่ใช่เวลา
สุภาพสตรีท่านใดที่อยู่บนโต๊ะครับจับโต๊ะแล้วย่อลงไปได้เลยครับ
ครับผมไม่ใช่เวลานอนนะ
เอาครับเป็นบอลของมิเจริญครับมาที่หมายเลขสี่ย้อนกำลังมามาหมายเลขสิบสาม โอ้โหวันนี้มีเจริญเก็บได้หมดครับจังหวะสอง ให้มาที่พา ยิงยัดลูกนี้บอลออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุม
กินมึงอร่อยมากเลยเนาะ
กดดันต่อเนื่องครับมีเจริญครับหวังเอาประตูที่สองครับเพื่อความสบายใจครับ นำอยู่ลูกเดียวนี่มันยังไม่อุ่นใจครับ มาที่เจ้าผ่าพาเอาลูกนี้ยังจ่ายมาที่หมายเลขสิบเอ็ดได้
ไม่สนไปแล้วเออไปเลยมึง
สามบอลกันระวังกันด้วยครับ เข้าหนักเข้าแรงในใบเหลืองทันทีครับ
โอ้ย แป๊บ
เรียกผมไหมวะ ยังไงครับ จะเปลี่ยนตัวใครกรุณามีคนนั่งสักหน่อยครับ มันยืนกันสี่คนผมไม่รู้จะเปลี่ยนใครครับ
ผู้สินก็พูดหน่อยนะครับยืนเงียบอยู่ใครจะรู้กับมึง
ยืนยืนกันสี่ ยืนกันหมดอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใครครับ
อ๋อระวังกันด้วยระวังกันด้วย อ่าเดินบอลนะเจ้าเจ็ด โอ้ดักบอลไว้ได้จังหวะนี้ยาวๆไปถึงเจ้าบอยเลยนะ อ๋อควางยาวๆมาลูกนี้ติดมีเจริญแล้วไปที่เจ้าป่านะเคกระดูกยุงเก็บได้เจ้าเจ็ดกระดกมาอีกรอบนึงแล้วลูกนี้กลุกคลิกนะเอาไว้ฮะ โอ้ยิงแล้วรีบเลยครับ
โอ้โห โอ้โห แหมเมื่อสักครู่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้โหแต่กับผู้ตัดสินให้ได้เปรียบก็เล่นต่อไปครับ มีเจริญยังได้ทุ่มอยู่ครับ
โอ้โหยิงกันไม่ขาดเท่าไหร่นะแค่หนึ่งลูกดวงเนี่ยนะตั้งแต่นาทีครึ่งแรกนะตั้งแต่ครึ่งแรกนะพูดผิดนะ
ครับ
เปิดมาจังนี้จังนั้นจังนี้เออได้โยไปไปไป ลากเลื่อยเข้าไปนั่นแหละ อ่าโยกยาวๆเข้ามาวันนี้ไล่สลามานานแล้วกูคนเดียวเลย โอ้โหลูกนี้คว้างลงไปฟ้าผู้สินครับ
เกมค่อนข้างอึดอัดครับแล้วดูครับ
ครับผมเจ้าโบสบังเหลี่ยมดีกว่าแล้วเจ้าเจดจังหวะนี้แฟกมานิดนึงครับเข้าเหลี่ยมแจ็ค แจ็คยิงลูกนี้เจสกัดทิ้งให้สวยงามลูกนี้เฮ้ยโอ้โห skill ได้ฮะเจ้าโบสครับ
แต่ไม่เข้ากรอบครับแซม
ขนาดไม่ตั้งใจนะส่งให้เพื่อนแม่นด้วย
ใช่ครับต้องบอกเซ็นสัญชาตญาณครับ
สกัดหรือมัดยาน <laughs> อะไรวะ
สัญชาตญาณครับ
อ๋อสัญชาตญาณนี่สกัดตญาณ เดินเจิดวะ สู้กันมาเดียวนะ
เกมเหลือห้านาทีครับในครึ่งหลังครับไม่รวมทดเจ็บครับ
ครับผม
มีอะไรต้องใส่ให้หมดครับต้องรีบครับ
เหล้าเบียร์มีเต็มเลย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้างนอก
เปิดนะระแวงระแวงกันว่าเฮ้ยมึงจะได้บอลเปล่าไม่ได้เปล่าอะไรเงี้ย
พี่ถามผมหรือเปล่า
คนเตะบอลก็ปวดประสาทปวดแล้วไม่ได้ยินเสียงกูไปหนักกว่าเดิมอีก มาที่จอเจดนะโดยเบอร์สิบแปดย้อนหลังเข้าไปยังได้เลยวันนี้แล้ว ต้องเคลียร์มาจังหวะนี้เอาฮะเข้าทางมีเจริญยัดไปด้านกลางจังหวะนี้แทงเข้ามาแล้วเคลียร์ทิ้งก็อัดกันเองฮะเคกระดูกยุง
ไหลสั้นๆครับมาที่แจ็ค
ครับผม อ๋อเปลี่ยนเจ้าเบิร์ดลงนะฮะผู้สาวตัวครับ
ใช่ครับ
อ๋อแทงยัดเข้ามาเจ้าโบ๊ทแทงลูกนี้อุ้มเกี่ยวโบ๊ทสั้นๆยิงเรียบร้อยไปเลยเอาโอ้แซมมี่ฮะ
โอ้โหนี่ครับได้ตีเสมอ
ยิงจนได้นะฮะโอ้โหไอตัวนี้เหนื่อยนะฮะส่งให้โบ๊ทหลายรอบแล้วโบ๊ททำไม่ได้ฮะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะเอาฮะใครได้ก็ถือว่าประตูชัยไปเลยคู่นี้ฮะ โอ้ยิงสวยมากบอกไม่ได้นะจังหวะนี่ไงตะคุบมึงจะนี่นะกูจะจับมึงไปต้ม กบ
อะไร
นึกว่ากบเฮ้ยลูกบอลนี่เอง
แจ็ค สายมาที่ปกป้อง มาที่เจดปั๊มบอลกันเป็นบอลทุ่มของด้านมีเจริญ
อ๋อ
เอ้ยเป็นด้านโกลเด้นบอยครับขออภัยครับ
กู ครับผมผมพูดถูกนะครับอืมก่อนนะเตะบอลบ่อย ก่อนมีแฟนนะฮะมึงจะกินไหม ต้มลูกบอล
มันใช่นาทีระบายชีวิตไหมเนี่ย
เมารั่ว จกยาวเข้ามาจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งไว้ได้ฮะโกลเด้นบอยนะฮะ ช่วงนี้ก็เล่นสบายแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็ฝนจะตกแล้วกรมอุตุบอกมานะ อีกสองสามเดือนนั่นแหละครับ จะระบาย
หน้าตาไม่น่าจะรู้ข่าวสารเลย
ไม่รู้ว่ากูกินเหล้าตรงไหนแล้วกูไม่เมากูไม่ไปหรอกตรงนั้นนะ อ่าโอเคกระดูกยุ่ง มาที่เจ้าเจนะจังหวะนี้อ่าดึงไม่สวยนะเจ้าเจครับ ยังไปต่อได้ครับคุณได้ไปต่อแล้วส่งให้เจ้าโบนอีกแล้ว เคลียร์ทิ้งมาจังหวะนี้เข้าเหลี่ยมปกป้องปกป้องนี่ฮะสายหนักเหมือนกันตัวนี้แล้วยิงปัดทิ้งไม่ได้ผู้สามตูเข้าเหลี่ยมฝั่งมิเชลยิงไม่โอ้ไม่ใช่ยิงแล้วสกัดทิ้งนะ
พอได้ประตูตีเสมอครับโมเมนตัมนี่มาเป็นของ Gloden Boy ครับ
ครับผม อ่าได้บอลอยู่ฮะเจ้าแสมมีได้บอลต่อส้นมาเจ้าบอลยิงลูกนี้จะเหลือซ่าเลยครับโอ้เรียบร้อยไปเลยฮะ นี่ฮะผมไม่ได้เล่นเก่งนะฮะแต่ผมยิงได้ฮะโบ๊ทครับ
โอ้โหช็อตไปดื้อๆครับทางด้านมีเจริญครับ โอ้โห ปากกบกันไม่อยู่ครับนำอยู่ดีๆครับอย่างพอมีเวลาครับเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครับไม่รวมทดเจ็บ ผ่ายิงลูกนี้ยังติดบล็อก
เฮ้ยแมวมอง <laughs> ตกใจเลย อ่าได้บอลครับ ปาน จะปาดได้บอลในจังหวะนี้แล้วส่งให้เพื่อนสั้นปายิงลูกนี้เรียบร้อยเป็นแบ็คเอาแล้วมาแล้วเอา มาแล้วเสียง เงียบตั้งนานครับไอ้ลูกแรกตอนยิง มีกรีดเสียงกรีดอย่างนี้เปล่าวะ อะไรวะ
พอเวลามาเจ็บไงเขาส่งสัญญาณมือ
เออรู้อยู่
ขอประทานอภัยครับ เสมอเลยครับสองสองครับ โอ้โหเกมมันจริงครับ
เอามึงไปอยู่ไหนมา เจ้าแสมได้บอลยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบหรือไง ปัดนะปัดทิ้งนะโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเท่านั้นเองนะ
ใช่ครับบีบหัวใจเหลือเกินครับยังเสมออยู่สองสองครับ
ครับผมใครไปบีบหัวใจมึงวะ สามขวดเป็นต้นไปนะสั่นนะ โจกมาจังหวะนี้เหลี่ยมนี้แล้วยังไงเฮ้ยเข้าประตูซะงั้นโอ้โห เขาเคยทำประตูหรือเปล่าไอ้คนนี้ครับ <laughs> อย่าครับ
โอ้โหมาได้ประตูในช่วงทดเจ็บครับ
เออแป๊บดูแป๊บดูฝั่งซ้ายมือด้วยเงียบว่ะ
เพิ่งเริ่มครับ
โอ้เสียงหัวเราะอยู่ชอบใจโอเคฮะตามนั้นไป <laughs> หนุกหนานนะไม่ต้องซีเรียสฮะเกมการกีฬาออกกำลังกายไปฮะ เหมือนกินเหล้าออกกำลังกายคอ อ้วกฮะ จุ่มยาวเข้ามาอีกรอบแล้วโกลเด้นบอยเจ้าแซมมี่โดนประกบอยู่สองคนแล้วลูกนี้ยังไงแก้ไขไว้ดีเจ้าแซมมาที่เคกระดูกยุงเปิดยาวๆมาถึงมือผู้สาวตูไปเลยฮะไม่รับด้วยแมวมองอยู่ตรงนั้นอย่าไปเหยียบมันนะ เล่นในสุดๆเลยนะมีแมวมองอยู่นะ เปิดลั่นมาจังหวะนี้เจ้าป่าน ป่านได้บอล
หลอกไม่ผ่านเอาเลยได้จริง
เอาแล้วโอ้โห บล็อกสวยจังหวะนี้เจ้าป่านยังได้บอลอยู่แล้วลูกนี้โอ้ ไม่ออกด้วยนะฮะมีเจริญโอ้ด้านหลังครับจังหวะนี้ เฝ้ามึงเฝ้าเนี่ยนอนมึงเฝ้าเนี่ยเออมึงรับไป <laughs> รับไปหนึ่งใบเหลืองไงฮะกลัวจะบอลแล้ว เอามาก่อน
ครับผม เอาครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของท่านมีเจริญครับอยู่ที่บอลนี้เป็นทางด้านปานครับ จะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่าครับ มุมนี้ต้องบอกค่อนข้างแคบครับ แต่ว่าถ้า ส่งดีๆนี่มีโอกาสทำประตูครับ ไหลสั้นๆสิบสามชี้เจ้าลูกนี้โอ้โห ยังทัดบอลหรือเปล่าครับ เอาครับยังได้ลุ้นครับ ทุ่มมาหมายเลขสิบเอ็ดเบิ้ลคืนกลับไปพาฉีดยาลูกนี้ออกหลังไปเลยครับโอ้โห เปิดติด โอ้โหแล้วเป็นโกลเด้นบอยครับพลิกกลับมาชนะครับเป็นสามประตูต่อสองครับ